กลางกับแบ็คถูไถได้ตามจังหวะดีบ้างเสียบ้างแต่กองหน้าเราไม่ได้เลยครับพี่อ้นบอลไปเสียที่ฮอยลุนตลอดน้องมันไม่ยอมวิ่งทำทางตามช่องเอาแต่จะเบียดพิงหรือมันโดนสั่งมาแบบนี้เป็นไปได้เหรอครับที่กองหน้าระดับนี้วิ่งตามช่องไม่เป็น เป็นไปได้ครับ เคยเห็นฮอยลุนวิ่งตามช่องได้ดีด้วยเหรอครับ พี่อ้นไม่เคยนะครับ ตั้งแต่มันย้ายมาแมนยูเนี่ย2 ปีเนี่ย มันไม่เคยวิ่งหาช่องได้ดีเลย แค่เพื่อนลากบอลไปเส้นหลังอะ แทนที่มันน่ะจะถอนตัว มาอยู่บริเวณ หน้ากรอบ6 หลา มันยังไม่ทำเลยครับ แล้วกองหน้าระดับนี้ มันคือกองหน้าดาวรุ่งนะที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย ไม่ใช่กองหน้าระดับแบบโอ้โหประสบความสำเร็จมาแล้วนู่นนี่นั่นไม่มีฮะ ไอตัวนี้สกินชิพอย่างเดียว ชอบถูกเนื้อต้องตัว ชอบกลิ่นเปรี้ยวของเหงื่อ กูจะต้องไปคุกกับกองหลังนะ กลิ่นใช่เลยเปรี้ยวๆแบบนี้ หยาดเหงื่อของความทุ่มเท ระดับนักเตะอาชีพโอ้ยชอบ นะฮะ ใช้คำถูกแล้วฮะกองหน้าระดับนี้ซึ่งคือกองหน้าดาวรุ่ง <laughs> ฮะ แต่เป็นกองหน้าดาวรุ่งที่แม่งวิ่งหาช่องไม่เป็น หาที่ว่างไม่เป็น อะไร ที่กองหน้าควรทำมึงทำไม่ได้เลย เก็บบอลไม่ได้ จับบอลไม่ได้จับทีลั่น เป็นเมตรเลย พิงใครเขาก็ไม่ได้ โดนเบียดนิดๆอ่ะล้มอีกแล้ว ครับ ฟันธงครับนี่คือดิวที่แมนยู เสียเงินเปล่าอีกแล้ว นะครับ เสียเงินเปล่าตามเคย พูดเลยนะครับ ฝากผีฝากไข้อะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับลาสมุทฮอยลุน นะครับ มันไม่ต้องอะไรอ่ะเปรียบเทียบกับคู่อริตลอดกาลของเราก็ได้ ลิเวอร์พูล ดาร์วินนูนเยส เด็กหงก็บ่นกันนะฟอร์มไม่ดี นู่นนี่นั่นยิงไม่ค่อยได้แต่ดาร์วินนูนเยสคือกองหน้าที่สมควร เป็นกองหน้าจริงๆ เป็นกองหน้าที่เล่นในแบบฉบับของกองหน้าจริงๆคืออะไรวิ่งตามช่องหาพื้นที่ว่าง นัดที่ ชนะ เบนฟอร์ดอ่ะ นั่นอ่ะฮอยลุนทำแบบนั้นไม่ได้หรอก บอกเลย นะครับ มันดูไม่มีทรงที่จะดีขึ้นเลยอ่ะคนเราถ้ามันเป็นดาวรุ่งแล้วมันจะมีทรงดีขึ้นน่ะมันต้องมีพัฒนาการบ้าง แต่สรุปสุดท้าย2ปี มันไม่มีพัฒนาการที่ขึ้นเลยฮอยลุนมันมีแต่พัฒนาการที่ลง แล้วแม่งสึกได้จันดูมาอีกโชชูเซิร์กซี่ไปกันใหญ่เลยทีนี้